สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่ๆชาว ชมรมคนรักเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผม วันนี้อยู่กับช่างโต้งเหมือนเดิมนะครับ TY Audio ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ มี Power Amp เข้าใหม่ หนึ่งตัวนะครับ AJ หน้าตาขาวๆนะครับ ตัวนี้ AJ หน้าขาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่ซีรีส์ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ สภาพก็ โดยรวมก็สวยนะครับ สวยๆเลยครับ ตัวนี้ หูจับวันนี้มีมาให้ครบนะครับ สวยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูข้างๆกันนะครับ ข้างๆนะครับ เครื่องนี้ไม่มีสนิมเลยนะครับ เครื่องนี้ ข้างหลังก็สวยๆนะครับ ข้างหลัง ประมาณนี้นะครับ ข้างหลัง แท่นนี้นะครับ สามารถนำไปขับดอก 18 นิ้วนะครับ อิ่มๆเลยนะครับ ชแนลละ 2 ดอกนะครับ แท่นนี้ กำลังวัตต์นะครับ 8 โอห์มนะครับ กำลังวัตต์ 8 โอห์มอยู่ที่ 800 วัตต์นะครับ 4 โอห์มอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ แล้วก็ 2 โอห์มนะครับ อยู่ที่ 1,500 วัตต์นะครับ ขับกลางนะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้วได้ข้างละ 3-4 ดอกเลยนะครับ แท่นนี้นะครับ ถ้าเป็น 18 โครงปั๊มนะครับ ได้ข้างละ 3 เลยครับตัวนี้ ถ้าอิ่มๆก็ข้างละ 2 ครับ โครงหล่อ ตัวนี้สวยงามมากนะครับพี่ตัวนี้ ตัวนี้ตอนแรกผมว่าจะเก็บไว้ใช้เองครับ สวยสวยจริงๆครับตัวนี้ครับ แต่ ด้วยภาระน้ำหนักของเขานะครับ ตัวนี้ ก็สำหรับคนชอบหม้อแปลงนะครับ ก็น่าเก็บไว้ใช้อยู่นะครับ ตัวนี้หน้ายังไม่ซีดหน้ายังไม่เหลืองนะครับ เครื่องยังไม่ช้ำนะครับ เดี๋ยวช่างโต้งพาดูไส้ในนะครับ ตัวนี้ ดูไส้ในนะครับ นี่ครับไส้ในก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องข้างในยังไม่มีฝุ่นเลยนะครับ เจ้าของเดิมนี่รู้สึกว่าจะรักษาดีมากเลยนะครับ รักษาข้างในครับ แทบไม่มีฝุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ คาวปลาหรือซีนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ AJ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ AJ Microtech 3000 VZ นะครับ ช่างโต้งเปิดราคาที่ 8,990 บาทนะครับ ราคานี้รวมจัดส่งนะครับ ราคานี้รวมจัดส่ง ถ้ารับเอง 8,500 ครับ มารับได้เลยครับที่พระราม 2นะครับ ตัวนี้ ใครเร็วใครได้นะครับ แท่นนี้สภาพนี้มีมาไม่บ่อยนักนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหน้าเหลืองๆทองๆมานะครับ ตัวนั้นก็มันเป็นรุ่นเก่านะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะครับ เห็นพี่ๆน้าๆเขาบอกว่า ตัวรุ่นเก่าน่ะ จะโหลดที่ 2 โอห์มไม่ได้นะครับ แต่ข้างในน่ะเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนว่านะครับ เขาว่ามาครับ ช่างโต้งจะว่าตามเขามันก็ไม่ได้นะครับ ช่างโต้งก็จะอ้างอิงที่สเปคตัวเครื่องนะครับ ที่บริษัทเขาให้มานะครับ โอเคนะครับเนาะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ 0893952878 นะครับ หรือ Facebook นะครับ เฉลิมพรยืนสุขนะครับ หรือติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์โทรนี้เลยครับ โอเคนะครับเนาะ วันนี้ก็ช่างโต้งขอจบการรีวิว AJ 3000 VZ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ